ปลายทางบ้านฮ่องสังข์เด้อมื้อนี้จะไปถือทางหรือบ่ก็บ่รู้ให้ลินำทาง มีรถบั้งไฟนำหน้าอีกคันหนึ่งจังใดเฮาก็ไปนำกันพุ่นละแม่นบ่บั้งไฟแม่นบ่ค่ายใดเนาะอันนี้เนาะแล่นนำก้นรถบั้งไฟมาฮอดปลายทางแล้วเด้อพี่น้อง บุญบั้งไฟบ้านฮ่องสังข์จ้า มื้อนี้งานจุดบั้งไฟบ้านฮ่องสังข์อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง บั้งไฟบั้งแรกกำลังจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเนาะค่ะ จากค่ายสอแสนแก้วค่ะพี่น้อง สาม สอง หนึ่ง ไป
สามสิบผ่าน คอยโยกคอยลงระดับเบาๆนิ่มๆลงให้ดีครับ ตั้งเป่าดาวย้อยจังคอยลง สี่ร้อยผ่านไป
ไอ้ของล่างของไฟเด้อของล่างเด้อ ล่างทางเขานะครับล่างทางเขาด้วยกันเด้อเบื้องนั้นนะครับ มองล่างครับมองล่าง เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อของน้ำนั่นเบิ่งครับเบิ่งฟังฟังเอาพี่เอา
โอ้พันฉลาด สี่ร้อยยี่สิบ
เออ
สี่ร้อยยี่สิบคะแนน เรียนมันลูกเป็นของเขาอ่ะ
บั้งไฟผ่านเพิ่นว่าสิแล่นอ้อมฐานเนาะค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวไปเที่ยวยังไง ทำทีมงานจากรอบเลขสามสิบเจ็ดสิบนะครับเอาสองร้อย นี่สามสิบปัจจุบันนะครับสามสิบปัจจุบัน จากสามเจ็ดนะครับ พิจารณาด้วย ที่เรียก ว่าเลขไหนนะครับ ลง อันแบบผมให้ไปข้างหลังฐานลูก อันเบิร์ดลูก
บั้งไฟตรงลงมาหน้าฐานเลยค่ะพี่น้อง
หนาฐานเลยนะครับหนาฐาน มองดอกคุ้นอยู่นะครับมองดอกคุ้นอยู่
หน้าฐานหน้าฐาน
ไปโซมอนแล้วมันจะลงปกแดง
สี่ร้อยครับไป เบิ้งเต้นหนาต้นสะแบงได้นะครับเต้นหนาต้นสะแบงครับ บริเวณต้นสะแบงหนามาทั้งทั้งขวาครับ
หน้าฐานหน้าฐานบั้งไฟตกใกล้กับพี่น้อง
ออกจากเต้นแล้วท่านออกจากเต้น ออกจากเต้นครับเต้นดำครับเต้นดำ เบิ้งได้แงนครับจะแรงแล้วก็แงนเบิ้งครับเต้นดำแล้วนะครับเลยเต้นดำนิดนึงกลางงานครับ
ปลอดภัยเด้อปลอดภัยเด้ อ อุ้ย
นะครับตรงนี้แน่นอนครับเอาไปเบิ้งนะปลอดภัยบ้าง ครับ
ปลอดภัยอยู่ดอก
ปัจจุบันลงโรคหัวจงโชคดีตาม
ชมการจุดบั้งไฟจากหนุ่มลงขวดค่ะพี่น้อง โอ้ยควันควัน ไปแล้วไปแล้วควันมาควันมา โอ้ยโอ้ยควันตามก้นมา อือหือ ควันควันควัน โอ้ย โอ้ยควันควันหนีควัน
พอ สู่พ่อสู่
เอ้ย
ลางงามๆโยก บาดบาผาง
วัดแสงติดหางดี การเดินทางดีนะครับพี่น้อง อยู่ในประเภทต้นจัดปลายแรง ลงลงขวด โชคดีสาม สองหนึ่งไป ไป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  ไป โลกสภาพผมใจหลาย วันนี้ แค่เวลาจงจบสาม สองไป ไป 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 ไป
นี่คือ บ่อแตกต่างของดีของไฟแห้ง ไม่ลึกตรงเอ
ถูกต้อง
ไม่มีตัวเลข
ขอบคุณ สองโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ลำดาบ ลำดาบลำดาบพ่อไปต่อได้ซ้ำไหนครับ